กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงได้มาที่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคามหาครูบาอาจารย์ครับผม มาขอโชคขอลาภกับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งเอาไปฝาก เอฟ ซี ครับ ก็ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมมันก็มีบ้างล่ะครับบ่แม่นว่า จะให้ถูกทุกงวดเนาะบางงวดก็มีพลาดมั่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผม แต่ว่าก็บ่แน่งวดนี้ พระอาจารย์บอกแล้วครับสองตัวสามตัวบ่ให้แล้วครับงวดนี้ให้รางวัลที่หนึ่งไปเลยครับท่านผู้ชม เอาแบบ เห็นได้เงินล้านเลยพระอาจารย์บอกครับผมงวดนี้ มาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงจะพาไปท่านผู้ชมไปเบิ่งพระอาจารย์ว่านานล่ะครับที่บ่ได้ นิมิตเป็นนิมิตฝันบอกครับพระอาจารย์
เป็นนิมิตฝัน
โอ้เป็นนิมิตฝันครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งครับตัวเลขกับพระอาจารย์ ซึ่งงวดนี้บอกว่าหกตัวเป็นรางวัลที่หนึ่งเลยครับ บ่ต้องเอาแล้วสองตัวสามตัวนี้ เอาหกตัวรางวัลที่หนึ่งไปเลยครับผม
หกตัว
หมุนทั้งทีนั้น
หกตัว
สามศูนย์ห้า
อืม
แปดเก้า แม่น
จะเป็นรางวัลที่หนึ่งบ่พระอาจารย์
เอาสามตัว
ก็บ่ฮู้แต่ว่าให้โยมมันไปเสี่ยงแล้วตัวนี้สามตัวหน้าเพิ่นว่าเพิ่นฝัน
เอาสามตัวทั้งคนเอาไว้ทั้งปี แต่เอาทั้งปี
อ๋อ
ดี
สาม
โยมแม่แล้วฝันดี
เพราะว่าสามตัวหน้านี่ตัดไปเสี่ยงบ่ครับ
ตัดไปเสี่ยง
สามตัวหน้านี่แล้วป้าฝันว่าจังไดป้าบอกให้ฟังแหน่
ฝันว่า เขาอยู่ในหน้าน่ะงามงามงามมีแต่ห่วงใหญ่ๆ บักหลายงานแดงๆจึงๆมีแต่ห่วงใหญ่ๆ แล้วก็ฝันว่า
อืม
งูอันฝันว่ากล้วยนั่นแกงู
ฮะ
ฝันว่ากล้วยน่ะแกงูนำ
เอามันแก่จังได
อันนั้น เกี่ยว เสือเกี่ยวเสือกเสือกหมองเขาติดต่อก็รักนะทั้งอยู่อยู่ทั้งสูทั้งปีน่ะมันเกี่ยวงูเกี่ยวงูต้นบางอย่างหนึ่งเกี่ยวกล้วยยางภาษากับไปนำแบบมันมันบ่ปลดออกบ่ปล่อยออกเสือกสิน่ะ
อืม
เกี่ยวไว้โยงสั่น
อืม ครับ
ก็ในห้องถามเขาว่างูน่ะงูหยังเขาว่างูสิงงูสิงเพิ่นว่าก็เลยว่าคันว่างูสิงคือบ่ว่าโศกโศกโศกกันเลยว่า
<laughs> ในความฝันบ่ป้า
ในความฝัน
โอ้ในความฝันยังโศกโศกโศกอยู่เนาะ
ก็ยังว่าเป็นแต่ยัง แต่ยังหัวแห้งกันยังว่า
ป้าตีว่าจังไดบัดนี้
บ่ได้ก็บ่ติแล้วก็ตีกับน้ำบัวก็ว่างูก็เป็นเก่ากล้วยก็เป็นสียังก็อันนี้พาก็เป็นแปรยัง้ก็นั่งตีกับน้ำบัวอยู่
โอ โอ้ก็เลยมันก็เลยตรงกับสามตัวหน้าแม่นบ่
ตามตัวหนา
โอ้พระเป็นแปด งูเป็นเก้า จังซี่บ่
จ้ะ
กล้วยเป็นสี่
กล้วยเป็นสี
ควายเป็นสี่ก็เลยเป็นสี่แปดเก้าบ่
อัน คันว่าคันว่ากล้วยหลากงูไปงูงูกับบ่นี้จะเตียงก็สิอยู่บ่เหล็กมันสิอยู่บ่ก็จังว่าเว้ากันื
อ ม
จะว่าเหล็กมันสิอยู่บ่
ครับ
อันกล้วยย่างไปทางใดอันงูก็ยังไปนำอยู่เสือเนี่ยบ่ไหม้ออกจ้าเถื่ออยู่ติ่งๆอยู่
อ๋อ
เออ
แสดงว่าเลขตัวที่ป้าเอาไปเสี่ยงนี่มันจะอยู่แม่นบ่
ก็จังว่า มัน ฝันเห็นเขาเขาจะสิเม็ดเอาจะสิห่วงงามหลายมีแต่ห่วงใหญ่จะว่าเท่าใดงานแดงจึงถึงอยู่ก็ยังว่า
โอ้เนาะแสดงว่าเป็นความฝันดีเนาะป้าเนาะ
ก็จังว่า
สิได้โชคได้ลาภคือว่านั่นล่ะ
เอาไปเสี่ยงตัวนี้บ่
อืมเอาไปเสี่ยงต้นนี้มาเกิด
อ๋อเพิ่นเอาไปเสี่ยงตัวนี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงให้เบิ่งครับท่านผู้ชม
บอกไปเด้อเราก็ว่าบ่มาเกินนี่
โอ้นี่ครับตัวนี้ครับท่านผู้ชมที่ป้าเพิ่นเอาไปเสี่ยงเบิ่งครับ เพราะว่าคันใดไปสามตัวก็จะเอาไปนอนเอาไปไว้ใต้หมอนเนาะป้าเนาะ
อืมเขาบ่ได้เคยไว้ใต้แต่เขาไว้แต่ข้างๆ
ไปนอนเสี่ยงเบิ่งครับ เอาไว้ทั้งคางบ่ป้าไว้ทั้งคาง
เออ บ่เคยไว้ใต้แต่
แล้วก็ฝันว่าได้อีหยังเกาะ
ฝันเห็นเขาในนามันงาม
ฝันเห็นเขาในหน้างามแล้วก็ฝันว่างูไปเกี่ยวเสือกกล้วย
อืม
มันไปใส่งูตัวนั้นก็บ่รู้จังสินะครับท่านผู้ชม
อืมกับกับกับบ่รู้ดอกไปเกี่ยวอีซ้ำนั่น
คล้ายๆว่าตัวเลขสามตัวนี้จะอยู่เนาะ
สิแม่นสิแม่นไปจังซั่นตัวเนาะเนาะ
มันจะเป็นของงวด แม่นครับ
งวดวันที่หนึ่งมีนานี่ล่ะเออ
แม่นครับเป็นงวดของวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อย
ก็บ่เคยได้ฝันเห็นเขา
หกสิบสี่ครับ
ด้นเติบแล้วได้ล่ะเออ
อืม เต็มทงเลยแม่นบ่ป่า
เออหลายงานแห่งอันนั้น ฝันว่าให้เขาเจ้าหันไปเกี่ยวเขาให้ข่อยอีกต่างหาก
โอ
เออ้ หากจักสิแม่นบ่แม่นก็บ่ฮู้แหล้วเนาะในความฝันเนาะ
แม่นครับมันก็เป็นแค่ความฝันครับท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผม
เออ อืม แต่ว่าคันว่าฝันเห็นเขาเห็นน้ำมันก็ดีแหละคันฝันเนาะเขาก็เขางามมาสั่นหัวมีแต่หัวใหญ่แดงจึงครึงขับอยู่
เนาะ ธรรมดานั่นแหละวะมันก็ต้องเป็นความโชคดีอยู่อยู่แล้วล่ะ
เลขอยู่ใน เลขเลขในโทรศัพท์ก่อนข่อยข่อยได้นั่นสี่แปดศูนย์สี่แปดเก้าสี่แปดเก้านั่น
อ๋อสี่แปดเก้านี่บ่ป่า
อัน วันพระอาจารย์ปฏิโทไปบอก ให้เสียงนั่นข่อยก็ฝันเห็นโทรศัพท์ข่อยอยู่ได้บางมื้อคืนวานฝันว่าโทรศัพท์เป็นหยังเนาะมันมันมันโทรบ่ได้คือมันสิเพสิพังน่ะข่อยก็คิดอยู่ได้เมื่อวานเมื่อมื้อว่าเลขในโทรศัพท์บ่ก็คิดอยู่ได้บัดยามมื้อแลงเพิ่นเพิ่นไปว่าให้เสียงเลขตัวนี้
อืม ครับ โอ้เป็นตัวเดียวกันเลย
เออตัวเดียวกัน
อืมซึ่งความฝันกับแปลออกมาก็ได้เป็นตัวเดียวกันเนาะ
กันเลขในโทรศัพท์ก็
พระ
ก็สี่แปดเก้า
พระก็เป็นแปด กล้วยเป็นสี่งูเป็นเก้าว่าซั่น อืมครับท่านผู้ชม มันก็แล้วแต่คนแปลเนาะบางคนก็ก็แปลเป็นงูเป็นแปดเนาะบางคนก็แปลเป็นเก้าครับท่านผู้ชมแต่ว่าประฝนก็ว่างูเป็นเก้าครับท่านผู้ชม ฉะนั้นแหละมันก็ตรงกับที่ว่าพระอาจารย์ให้ประฝนเอาไปล่องเสี่ยงเบิงครับท่านผู้ชม ไปนอนฝันเบิงว่ามันจะเลขตัวนี้จะอยู่บ่หรือจะเป็น เลข ตัวที่มันจะออกของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หรือบ่แต่ปรากฏว่าประฝันว่าประฝนฝันดีครับฝันว่าเขานั้นเต็มธงเต็มหน้าเลยครับมีแต่เม็ดเต็มอึงๆอยู่ว่าสัน แล้วก็ฝันว่าเห็นควาย
เฒ่าเอ้ย เอากระดาษทิชชู่ลงมาให้พระอาจารย์ใส่ในในศาลาน่ะ
ควายนั้นอยู่ในหลักคล้ายๆว่าผูกไว้ให้กินหญ้านะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามีงูงูสิงนั่นตัวหนึ่งไปเกี่ยวจังไดก็บ่หลุดจังไดก็บ่หลุดครับ มันก็น่าจะเป็นความเชื่อ เป็นความเชื่อได้ครับว่าเลข สี่แปดเก้านี่น่าจะอยู่ ครับผม ซึ่งตามจริงนี่มันสามตัวนี่มันจะโอ้หกตัวมันจะเป็นอย่างสี่ครับท่านผู้ชมที่พระอาจารย์เขียนไว้ครับผม สี่แปดเก้าห้าศูนย์สาม เนาะครับท่านผู้ชมก็บ่แน่ได้ล่ะ เป็นรางวัลที่สองที่สามก็ได้ได้ล่ะเนาะหรือจะกลับมาเป็นรางวัลที่หนึ่งอีกอยู่บ่ครับศูนย์สาม หรือว่าท่านใดบ่มักทั้งหกตัวก็ตัดเล่นก็ยังประฝนก็ได้ครับตัดเอาครับตัดเอา ตัดเอาเป็นสี่แปดเก้าอย่างที่ประฝนเอาไปนอนเสี่ยงแล้วเพิ่นก็ฝันดีครับ พระอาจารย์เองเพิ่นก็บอกว่านิมิตฝันครับตามจริงของพระอาจารย์ก็เข้าครับท่านผู้ชมเข้ามาแล้วประมาณสองหรือสามงวดนี่แหละครับที่ติดกัน
เพิ่นบ่ทันกัน
แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่บ่เข้าจริงๆครับก็บ่แม่นว่าจะว่าบ่เข้าก็จะว่าเข้าจังซี่นะครับบ่เข้าก็คือบ่เข้าครับมันก็มีบ้างล่ะครับ มันบ่มีผู้ใดหรอกครับสิเลี้ยวได้หรือว่าบอกแล้วจะถูกได้เป็นเก้างวดสิบงวดเนาะท่านผู้ชมมันก็มีพลาดบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผม หาหกงวดพลาดบ้างงวดนึงจะสิมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ท่านใดที่ชื่นชอบก็อย่าลืมครับเอาสมุดปากกามาจดไว้ครับอย่าจำครับเพราะเทื่องจะบอกไว้อย่างเดียวว่าอย่าจำคันจำแล้วมันลืมครับผม คันใกล้ๆมือหัวจะออกมาว่าโอ้ยออกมาสี่แปดเก้าโอ้ยข่อยลืมซื้อเพราะว่าข่อยจดไว้อยู่เพราะว่ามันก็เป็นไปจังซั่นล่ะครับฉะนั้นแล้วเฮา ต้องจดไว้ครับอย่าจำอย่าจำ แต่ขนาดตั้งแต่จดไว้ยังลืมคือว่าล่ะครับ อันนี้เฮาต้องพยายามจดไว้ เบิ่งไว้เรื่อยๆครับผม มันก็บ่แน่ครับอาจจะไปตรงกับตัวเลขดังๆจากสถานที่ต่างๆมาก็เป็นไปได้ครับผม
แปด
นี่ครับ
แปดแปดเก้าบ่ได้มาโดนแล้วเนาะตั้งแต่อยู่ตั้งแต่อยู่ทางเทิงพู้น
แม่นอยู่ตั้งแต่อยู่ข้างบนพนป่าเนาะ
แต่อยู่ทางเทิง
แปดเก้าหรือสี่แปดคือเป็นจั่งซั้นสี่เก้าเป็นจั่งซั้น
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ สี่แปดสี่เก้าไปนั่นเนาะเออนี่ล่ะกับ
สี่แปดสี่เก้าแม่น
เลขสามตัวก็วนอยู่นี่ล่ะ
คุณพระอาจารย์
ถ้าเป็นหกตัวก็จะเป็นสี่แปดเก้าห้าศูนย์สาม แต่ว่า พระอาจารย์เพิ่นตัดเอาเป็นสี่แปดเก้าเอาไปให้ประฝน
แต่แต่เพิ่น
ไปเสี่ยงเบิ่งครับ
แต่เพิ่นเพิ่นบ่
ห้าสี่
ห้าเก้าสี่ศูนย์สี่สี่แปดตัวนี้ยังก็พระอาจารย์ตัวนี้
เลขไปลงถ้ำกับน้ำผีทหาร
โอ้ อยู่แถวบริเวณวัดเท่านี้บอกครับพระอาจารย์
บ่อยู่พุ่นละแถว
อยู่เดช
เดชพุ่นละ
โอ้พระอาจารย์เพิ่นกลับเมื่อบ้านครับไปทางอำเภอเดช เพิ่นเลยไปลง
มองนี้บ่ทันเคยมีคนมาปานใด
ขอ น้ำผีทหารเป็นยังคือพระอาจารย์นี่ผมว่าผีทหารย้อนครับ
เพิ่นมาเข้านั่นแหล้วเพิ่นว่าเป็นทหารตาย
โอ้
เพิ่นอยากได้บุญเพิ่นว่าอย่ามาดูถูกขนาดเสือกผูกคอยังขอได้เพิ่นว่า
อืมครับ
เพิ่นบอกว่าอย่ามาดูถูก
อ๋อ
บ่แน่เด้อเนาะอืม
อ๋อก็บ่แน่เนาะป่าเนาะ
เออเพิ่นว่า
อีหลีใด
อยากได้บุญเพิ่นว่า
ก็สิว่าซั่นอีกอีกอย่างหนึ่งก็บ่ทันมีมีคนไปขอจักเทื่อ
อืม
บัดนี้เพิ่นว่าขอบุญบัดนี้พระอาจารย์ว่าเดี๋ยวสิอันนี้บุญให้เพิ่นบอกว่า บ่เอาเพิ่นสิให้หวยก่อนเพิ่นว่าจะขอเอาบุญมาให้เพิ่นว่าเออ
อ๋อ ให้มีโชคมีลาภก่อนเนาะมันก็
ก็บ่แน่ใดเออ
มันก็แม่นความเพิ่นอยู่
อืม
คันเฮาบ่ได้เงินได้ค้ำก่อนเฮาก็สิไปสร้างบุญสร้างกุศลให้เพิ่นได้จังไดเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องใช้เงิน
อืม เออ นี่นี่เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นเว้าถูกได้ผี
แม่นแม่นแม่น
ผีทหารนี่
แม่นครับท่านผู้ชมนี่ครับ
ได้ก่อนจั่งจะเฮ็ดบุญให้แล้วว่ะ
พระอาจารย์เพิ่นได้ไปกลับไปบ้านไปยามโยมแม่มั้งครับทั้งอำเภอเดช พระอาจารย์เพิ่นก็ได้ไปนั่งขอเอาน้ำผีทหารว่าเป็นเป็นทหารที่เสียชีวิตแล้ว มาเข้ามาหาพระอาจารย์บอกว่าอยากได้บุญครับอยากได้บุญ อยากให้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลไปให้หยาดน้ำจังซี่นะครับท่านผู้ชมแต่เพิ่นก็ว่าก่อนจะเฮ็ดบุญให้ก็เอาโชคเอาลาภไปก่อนเพื่อมีทุนมีฮ้อนได้ซื้อ บ่ว่าจะเป็นของไปถวายวัดหรือว่า นำเอามา เฮ็ดประมาณจังได๋ล่ะเนาะอาจารย์เนาะ ประมาณว่าได้เฮ็ดแม่นได้ซื้อสิ่งซื้อของมาซักนิจาหาจังซี่ล่ะครับท่านผู้ชม
อืมเพิ่นก็ว่าถ้าแม่น มันเข้ามาก็ซื้อชุดทหารมา
อ๋อเพิ่นยัง
เอามาซักนิจาให้อยู่วัดเพิ่นว่าเอามาแขวนไว้นี่ละ
อ๋อครับเพิ่นอยากได้ชุดทหาร
สาธุแม่นเด้อ
เพิ่นว่า เพิ่นว่าจังซี่มาแขวนไว้นี่ละชุดทหารเพิ่นว่า
อ๋อครับผมอ๋อเพิ่นอยากได้ชุดทหาร
ถ้า
อ๋อ
ถ้ามันเข้าเพิ่นว่า
อืม
ครับโอ้ก็แม่นเพิ่นว่า
แต่ว่าสิบ่เอาก่อนเพิ่นว่าจังซี่
เออเออ
อ๋อต้องให้มันเข้าก่อนเพิ่นจังสิเอา
ต้องให้ ต้องให้เห็นผลก่อนเพิ่นว่า
นี่ก็ถือ
อ๋อ
ถือว่า
บ่อยากได้ก่อน
เนาะ
ครับ
ถือว่าเฮาก็บ่ได้เสียหายหยังเฮาบ่ได้
แม่น
เพิ่นก็ว่าต่างคนต่างซอยกันเพิ่นว่า
ก็ว่าว่าง่ายก็ว่า เออ
ครับ
ว่าง่ายก็ว่าบ่เชื่ออย่าลบหลู่จังซี้นะเออ
ครับแม่นแม่นความประฝนเว้าครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เออ อืม
กะยังที่จิตวิญญาณเพิ่นมาขอส่วนบุญนี่เพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องก่อนครับเพิ่นก็ว่าให้โชคให้ลาภก่อนให้ได้ก่อนค่อยนำเงินส่วนที่ได้มานี่ไปซื้อหรือว่ามาทำบุญแล้วก็ซื้อชุดทหารมาซักนิจาไปให้เพิ่นเอามาแขวนไว้อยู่ที่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคานี่ล่ะครับท่านผู้ชมก็ลองไว้ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมลองเบิ่งเนาะแต่ว่าตามจริงมันก็ตรงกันอยู่เด้ครับนี่เห็นบ่นี่ อันนี้ถึงจะว่าลักตัวหน้าจะบ่ตรงก็บ่เป็นหยังครับแต่ว่ามันก็มีตัวที่ตรงกันก็คือเก้าสี่ครับผมห้าเก้าสี่นี่บ่ ถ้าหมุนตัวนั้นมันจะเป็นสี่แปดเก้าถ้าหมุนออกมันก็จะมีเก้าสี่ เห็นบ่ครับท่านผู้ชม เก้าสี่อันนี้ศูนย์สี่อันนี้สี่แปด สี่แปดนี่ก็ตรงกัน เพราะว่าอยู่ที่พระอาจารย์เพิ่นให้นั่นก็ให้ประฝนไปเสี่ยงนี่ก็จะเป็นสี่แปดเก้า เห็นบ่ครับ มันก็จะมีตัวนี้ที่ตรงกันเก้าสี่แล้วก็สี่แปด ครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ
ตัวตัวเดียวกันเนาะ ตัวเดียวกันเออเก้าสี่ก็มี
พอเที่ยงเฮ็ดคลิปลงไปเพื่อว่าไปเป็นแนวทางครับผมแนวทาง ของงวดวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ตัวเก่าเลขคู่จุด
ครับผม
เก่าเลขคู่จุด
ให้เป็นหวยของสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ
ที่ต้องเข้ากัน
ท่านใดชื่นชอบก็เอาศูนย์ปากกามาจดไว้ครับผมจดไว้เนาะ
เปี้ยเลยเนาะ นี่ล่ะก็ซื้อซื้อซ้ำนี้บ่มีเลขซื้อก็ซื้อซ้ำนี่ล่ะงวดนี้
เห็นบ่ล่ะครับตัวนี้มันก็ตรงกันล่ะครับ ตรงนี้มีเป็นเลขนิมิตฝันที่พระอาจารย์ให้ประฝนเอาไปนอนเสียงเบิ่งครับปรากฏว่าฝันดีแต่ตรงนี้พระอาจารย์ก็ไปนั่งขอน้ำวิญญาณของคนตายเพิ่นว่าเพิ่นเป็นทหารเก่าครับ แล้วเพิ่นก็ให้มาโดยที่บ่ได้เรียกร้องครับเพิ่นว่าให้ให้ได้ซะก่อน คันถูกมาจริงๆแล้วถึงนำเงินมาทำบุญหรือว่าไปซื้อชุดทหารจักชุดหนึ่ง มาสักนิจาไปให้เพิ่นจังซี่นะครับท่านผู้ชม
ว่าจะเก็บไปเหม็นในของในนี่เลยล่ะว่ามันหกโพดนี่เขาจะว่าเพิ่นได้สิฮู้จักแล้วง่าย
ครับผมสุดท้ายนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนครับท่านผู้ชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน
น้ำใส่ข้าก็ทุกลงใส่
บ่ว่าสิคิดหยังก็ขอให้ได้สมดังความมุ่งหวังปรารถนา คิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทอง แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บ